มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ eBay ร้อยของเรา รถที่เหลือจะมีอะไรกันบ้างต้องมาติดตามชมกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ เอาครับมาดูกล่องนี้กันครับว่าจะได้อะไรมาบ้าง โอ้โห เป็นกล่องที่เขียนคำว่า eBay ด้วยนะฮะ เปิดออกมา เจอกระดาษ แต่ว่าใต้กระดาษนั้นต้องมีอะไรซ่อนอยู่ ใช่ครับ มีรถซ่อนอยู่ แพ็คนี้มาทั้งหมด สี่ คันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันว่า สี่ คันนี้มีอะไรบ้าง สี่คันนี้ผมว่าจัดว่ามันเป็นรถที่น่าเก็บของ Ferrari มากๆเลยนะครับ คันที่หนึ่งคือ Ferrari เอฟ ห้าสิบ Spider รถ Ferrari เอฟ ห้าสิบ สีม่วงสไตล์เปิดประทุนนะฮะ อันนี้ไม่ได้มากับแพ็คธรรมดาด้วย แต่มากับ Hot Wheels แพ็คห้านะครับ ชื่อว่า GeForce Stunt Rider นะครับ ก็เป็นรถออกมาแนว ผมไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนซีรีส์หรือหนังนะฮะ แต่ว่ามันดูล้ำๆหน่อย เพราะว่าข้างรถเนี่ยเขียนคำว่า Stunt Rider Team Leader นะครับ แล้วก็ตรงล้อนี่ก็จะเป็นสไตล์สวยด้วยนะฮะ เป็นล้อสไตล์แปลกเลย เราไม่เห็นล้อทรงนี้กับ Ferrari มาก่อนนะครับ ชื่อว่าล้อ Saw Blade นะครับ ก็เหมือนกับใบเลื่อยนะ โอ้โห แปลกดีนะฮะ คันที่สองนะครับ เป็น Ferrari สามศูนย์แปด นะครับ คันนี้ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็เป็นรถรุ่นที่ออกมาเยอะกับ Hot Wheels นะครับ แต่ว่าสีเนี้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อน สีน้ำตาลแล้วก็มีประกายอยู่ข้างในนะครับ เขาเรียกว่า Metal Flake Brown นะครับ เป็นสีน้ำตาลกากเพชรนะ อ่า แบบนี้นะฮะ สวยเลยทีเดียว แล้วก็ใต้ท้องอันเนี้ย ผมว่าชอบรถสไตล์เก่าๆก็เพราะแบบนี้แหละ มันเป็นท้องโลหะนะฮะ นี่ครับ ดูสิครับ แม่มันดูมีราคาขึ้นมาเลยนะครับ ไม่เหมือนกับรถท้องพลาสติกในปัจจุบัน คันต่อไปคันที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ คันนี้คือ Ferrari เอฟ สี่สิบ นะฮะ เป็นสีน้ำเงินออกมาในปี สองพันหนึ่ง แล้วความพิเศษของคันนี้ อ่า มันไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วย เป็นรถแพ็คฟ้านะครับ แต่ว่าออกมาในยุคที่ยังมีชิ้นส่วนขยับได้อยู่สำหรับรถแพ็คฟ้านะฮะ แล้วผมว่ารายละเอียดเนี่ยดีมากเลย ทั้งตัวกระจกหลังนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ยเราเห็นเครื่องยนต์ข้างหลังด้วย โอ้โห สำหรับรถยุคนั้นนี่มันยอดมากๆ แล้วก็คันสุดท้ายคันที่หนึ่งร้อยของเรามาแล้วครับ Ferrari ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ รถออกมาในปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็เป็นปีสุดท้ายที่ Hot Wheels ทำรถ Ferrari ออกมา คันนี้มี Super Treasure Hunt ด้วย แต่ว่าอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าใช่นะฮะ ไม่น่าใช่ ถ้าใช่คงไม่ได้มาในราคานี้ แต่ว่าถึงจะเป็นรถธรรมดาแต่ก็ดูสวยแล้วนะครับ ล้อเป็นขอบแดงด้วยเนี่ยฮะ ดูท้องมันหน่อย Ferrari ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ รถสปอร์ตสุดสวยสุดหรูจาก Ferrari คันนี้ถ้าเป็นในแพ็คเนี่ย ราคามันค่อนข้างกระฉูดอยู่ ถึงไม่ใช่ Super Treasure Hunt ก็ตามนะครับ เนี่ยเขาขายอยู่เกือบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่สี่คันนี้ผมได้มาเท่าไหร่ดี สี่คัน สิบหก เหรียญ ตกคันละสี่เหรียญ เฮ้ย ก็ราคามิตรภาพอยู่นะ ราคาใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่า เอายังไม่จบฮะ ยังไม่จบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็มานะครับ แต่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นรถอะไร โอ้โห คันปิดท้ายนะฮะ มันต้องเป็นรถพิเศษอยู่แล้ว คราวนี้มันซ่อนอยู่ในโฟมครับ ผมก็ต้องควานหานะครับ ออกมาแล้วครับ เจอแล้วครับ หมดโฟมก็ยังมีซองต่อนะฮะ อ้าว แล้ว เอ้า ไม่หมดอีกนะ ต้องแกะต่อ อ่ะ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรสำหรับคันสุดท้ายของ Hot Wheels ร้อยนะครับ เผยโฉมออกมาแล้ว โอ้โห ถลอกอีกแล้วนะ เป็นสายถลอกใหม่แล้วนะครับ คันนี้คือ Hot Wheels Ferrari ห้าหนึ่งสอง เอส นะครับ ก็เป็นหนึ่งในรถเก่าหายาก แล้วก็ไม่มีการทำรุ่นใหม่ออกมานะครับ เขาออกมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เท่านั้นนะฮะสำหรับรถ Hot Wheels แล้วก็ Made in Hong Kong ด้วย ขอบล้อก็เป็นขอบล้อแดง เป็น Red Line นะฮะ ล้อขอบแดง แล้วก็นอกจากนั้นทำอะไรได้อีกฮะ สามารถเปิดชิ้นส่วนได้ด้วยนะครับ นี่ชิ้นที่หนึ่งฮะ เปิดมาให้คนขับเข้าไปในรถนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สอง เปิดท้ายอาจจะฝืดหน่อย เปิดท้ายนะฮะ แล้วก็สามารถดูเครื่องยนต์ข้างในได้ โอ้โห อันนี้เนี่ย มันเป็นรถที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ ถึงตอนนี้ก็ ห้าสิบ ปีพอดี โอ้โห แต่ถ้าสีมันสวยๆเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพจากแฟนดอมนะฮะ แล้วก็ถ้าสีมันสวยๆเนี่ยราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ โอ้ ห้าร้อย ผมไม่สู้นะ แต่คันนี้ได้มาเท่าไหร่ต้องดูกันนะครับ คันนี้ผมประมูลได้มาตอนเข้าไปดูเนี่ยมันอยู่ที่ สิบแปด เหรียญห้าสิบ นะครับ ผมก็คิดและรอให้ใกล้หมดเวลาเนาะ ใส่ไป ยี่สิบหก เหรียญ แต่พอใกล้จะหมดจริง เอาปรากฏว่ามีคนยิงสวนมานะครับ สุดท้ายเนี่ยออกมาจะได้ไหม และได้เท่าไหร่ โอ้มีคนสู้ราคาถึง ยี่สิบสามจุดห้า เหรียญเลยนะครับ แต่ไม่เยอะกว่าผมที่ใส่ไว้ ยี่สิบหก เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้รถคันนี้มา อ้าว เป็นยังไงบ้างครับ eBay ร้อยของเรารถ หนึ่งร้อย คันนะฮะ ที่ผมสั่งมาจาก eBay แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นรถนอกแพ็คนะฮะ ดูสิครับ ทำไมถึงมีรถ Ferrari เยอะอะหรอ คือตอนแรกอะผมไม่ได้ตั้งใจจะทำ eBay ร้อยนะครับ แต่ผมตั้งใจจะทำ Ferrari ร้อยคัน สั่ง Ferrari ร้อยคันมาจาก eBay แต่ว่าคิดว่าถ้ามันมีคละคละกันแบบหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายแบบอย่างเงี้ย ก็คงสนุกดีก็เลยเอารถอื่นๆที่ไม่ใช่ Ferrari เนี่ยมาใส่รวมด้วยนะครับ แต่ว่าชุดนี้ผมคัดมาแต่ Ferrari ล้วนๆนะฮะ มาจอดโชว์กันตรงนี้ อ้าว แต่ว่าเรื่องราวมันไม่จบแค่นี้ เพราะว่ามันมีอีกหลายคันหลายแพ็คเลยที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะฮะ คือสั่งมาแล้วล่ะ แต่ว่าคิดว่าหนึ่งร้อยคันก็เยอะแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะ ก็มีอะไรน่าสนุกอีกหลายคันนะครับ หลายรุ่นหลายแบบที่เป็นประสบการณ์การซื้อของจาก eBay มา หรือว่าเราอาจจะมีซีซั่นสองก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีคอนเทนต์อีกหลายอย่างที่ผมอยากจะทำก็เลยอ้าวพักตรงนี้ไว้ก่อน ถ้าใครอยากดูซีซั่นสองต่อนะครับ eBay อีกร้อยคันไหมจะถึงไหม <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะถ้าใครอยากดูซีซั่นสองของซีรีส์ eBay ร้อยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เนาะ ตอนนี้เราขอเวลาให้คอนเทนต์อื่นบ้างนะครับ และชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ และใน Facebook นะครับ มีเพจว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ